สวัสดีครับ วันนี้พวกผม กลุ่มที่ได้คะแนน 6-7 คะแนนนะครับ จะมานำเสนอ Science Show ไปที่การทดลองแรกเลยครับ
นี่คือการทดลองที่1ครับ ผมให้ชื่อการทดลองนี้ว่าน้ำเกาะแก้วครับ อุปกรณ์ของเราครับ แก้วน้ำครับ น้ำธรรมดาครับ แล้วก็น้ำแข็งครับ มาดูขั้นแรกครับ หยิบแก้วขึ้นมาครับ ใส่น้ำแข็งครับ นี่ครับ ใส่ให้เต็มครับ จากนั้นเติมน้ำลงไปครับ จากนั้นรอสักแป๊บหนึ่งครับ 30 วิครับ แล้วดูการสังเกตปฏิกิริยาที่เปลี่ยนแปลงครับ มาต่อเลยครับ หลังจากที่เรารอจากการเติมน้ำแข็งแล้วเติมน้ำลงในแก้วครับ ท่านจะสังเกตเห็น ไอน้ำ เล็กๆ หรือหยดน้ำเล็กหน่อย ติดอยู่ข้างๆแก้วครับ ลองสังเกตดูดีๆครับ เฮ้ยครับ ทางนี้เป็นเพราะ แก้วที่มีน้ำแข็งแล้วมีน้ำครับ จะมีความชื้นสัมผัส 100% คือ ไม่สามารถรับไอน้ำได้อยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นไอน้ำที่เป็นส่วนเกินออกมา จะกลั่นตัวเป็นหยดน้ำแล้วเกาะอยู่ตรงข้างแก้วครับ นี่ครับ ครับ สำหรับการทดลองวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ
นี่คือการทดลองที่2นะครับ เรียกอีกอย่างนึงว่าเก้าอี้โมเมนตัมนะครับ ก็คือการที่เราจะหมุนนะครับ คูณ10นะครับ โดยการหมุน โดยการที่เราจะกางแขนกับหุบแขนนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ เริ่มเลยนะครับ ลองนี้นะครับทำให้เราสรุปได้ว่านะครับ การกางแขนนะครับก็เหมือนการต้านแรงหมุนนะครับทำให้การหมุนนั้นช้าลงนะครับ แต่ถ้าเรากางมากๆนะครับ ก็อาจจะทำให้การหมุนนั้นหยุดเลยทีเดียวนะครับ ก็คือ ทฤษฎีนี้นะครับก็ ทำให้เกี่ยวกับ นักกีฬาครับเอาไปใช้กันนะครับ เช่นนักสเก็ตน้ำแข็งนะครับ พวกไต่เชือกถือไม้พองยาวๆนะครับ เพราะว่าเมื่อถือไม้พองยาวๆทำให้ นักกายกรรมเนี่ย สามารถปรับสมดุลตัวเองได้ให้ไม่ตกได้ทันทีนะครับ ก็ ขอจบเพียงนี้ครับครับ
I know what it feels like. Come on, make me feel alive.
ครับนี่คือการทดลองที่ 4 นะครับของ Science Show ของเรานี่ครับ โคล่าครับส่วนนี้ก็คือ อะไรครับ
เมนทอสครัช
เรียงกันเป็นแถวเตรียมตัวลงนะครับ นี่คือการทดลอง ที่อันตรายเด็กๆอย่าไปทำตามนะครับ เด็กๆอย่าทำตามนะ เราจะ เอาเมนทอสที่เรากรอกไว้นะครับ เดี๋ยวนะครับมัน ค่อนข้างใช้เทคนิคนิดนึง
ไอ้ตัวแม่งใส่ไม่หลุด
นะครับมาครับขอเวลาอย่ากดดันกูอย่ากดดันกูครับ เอาหล่นมาแล้วหนึ่งเม็ด
เฮ้ยแล้วกูจะกินกูกินป่ะ
ทำไมมันดู ใช้ยากมากเลยครับ หลอดมันใหญ่มากครับ เอีย จากเมื่อกี้นะครับเราก็ ทำการม้วนมันเรียบร้อยแล้ว
ไปเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมมันแรงจังเลยฮะ นี่ครับ นี่ครับการทดลองอันรุนแรงของเราเด็กอย่าทำตาม
มันต้องเขย่าก่อนเขย่าเอ้ยมึงปิดไฟปิดฝาปิดฝา
เขย่าดิเขย่าดิ
ฝาครับปิดฝาปิดฝา
เขย่า เขย่า
มันน่าจะหมด
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแน่นไม่ต้องแน่นไม่ต้องแน่นเขย่า
ก็จอกจริงครับ เอายัง
เอาเลยครับผมกดไปแล้วครับ
จากการทดลองเมื่อกี้นะครับ ที่มัน ฟองออกมาเยอะๆเนี่ยก็เพราะว่า เมนทอสนะครับมันจะมีรูมาเยอะมากครับ ซึ่งทำให้น้ำโค้กเข้าไปในรูครับข้างในเม็ดเมนทอสทำให้เม็ดทำให้คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเกิดขึ้นเยอะมากครับ และพอเมนทอสลงไปใต้ขวดนะครับ คาร์บอนไดออกไซด์ก็ยิ่งเยอะอีกครับทำให้เกิดฟองขึ้นมาเยอะมากครับแล้วถ้าเราใส่เยอะเข้าไปเนี่ยฟองก็จะยิ่งเยอะครับตามที่เราเห็นเมื่อกี้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ นี่คือการทดลองที่5นะครับ ก็ วันนี้เราจะมาทดลองเรื่องพื้นที่ผิวนะครับ ก็เราจะนะฮะอุปกรณ์ก็มีดังนี้นะครับ ก็มีกระทะนะครับตะหลิว น้ำมันนะครับ แล้วก็ทอดมันนะครับ ก็คือเราจะทำทอดมันนะครับ แบ่งเป็นสองชิ้นนะก็คือชิ้นแรกคือแบนๆนะครับ แล้วก็ชิ้นที่2ก็คือกลมๆนะครับ เราจะมาดูว่าอันไหนจะทอดสุกก่อนกันนะฮะแล้วก็ผลออกมาจะเป็นยังไงก็ เชิญชมนะครับ เอาเลยอ่ะ
รอน้ำมันร้อนก่อนดิ
ก็ได้รอน้ำมันร้อนก่อนนะครับ ครับผม ได้ที่
ให้กูรับปะเนี่ย
ปั้นไปเลย
เริ่มได้ที่แล้วฮะก็
ปั้นเลยปั้น
เราก็ทำการปั้นนะครับ
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้แฮมมันต้องรอแม่งแบบปัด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 
เราต้องรอให้น้ำมันเดือดก่อนนะครับนี่น้ำมันยังแค่เริ่มระอุเฉย
ครับ
ปั้นรอไป
ไม่มาแล้วไง มือเย็น ได้อย่างวะโอม
ๆมาเดี๋ยวพี่ติ๊บดูให้ครับ
กระเด็นอ่ะ
ปั้นรอไปก่อน
มันต้องเป็นมันเดือดอะรู้จักเดือดป่ะแทม
มันก็เดือดแล้วฟองขึ้นขนาดนั้น
มันต้องฟองแบบฟองแบบ
มันต้องฟองแบบกระเด็นอ่ะ
ฟองแบบปุกปุกปุกปุดอะไม่ใช่ฟองขาว
มันต้องแบบกระเด็นมาอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค
ใส่กระเทียม
เดี๋ยวเราปั้นรอก่อนนะครับ ก็คือนี่
ๆเราจะปั้นแบบไหนก่อนครับคุณแทมแทม
เรามาปั้นแบบแบนๆก่อนนะครับ นี่ฮะ นี่ครับก็ใช้นิ้วเขี่ยๆให้มันแบนๆหน่อยครับ นะครับ ก็ได้ที่แล้วรอน้ำมันก่อนนะครับ
เอ้ยมันไม่ทำพร้อมกันเลยวะ
เออ
กลม
อ๋องั้น เดี๋ยวเราก็ปั้นกลมๆรอไว้ด้วยอีกอันนึงนะฮะเรามาจับกันเลยดีกว่า ว่าไหน
จะสุกเร็วหรือเปล่า
จะสุกเร็วกว่ากันนะครับก็ขนาดก็ประมาณใกล้เคียงกันนะครับ มัน
ว่าน้ำมันได้นะ
น่าจะได้
ยัง ไม่ยัง
มันได้แล้วจริง
โอ้มาแล้วนะครับ ก็แป๊ะๆแล้วครับ น้ำมัน โอ้ย ดำสุด
เหมือนปลาต้องโกะที่เราเคยกินกันนะฮะ
น้ำมันนะฮะ
เหมือนจะยังไม่มาฮะ
เฮ้ยมาได้แล้ว
มาแล้วครับมาแล้ว
มาแล้ว
ถ่ายครับถ่าย
มาเฮ้ยติดวางตะหลิวก่อน
ครับดูดีๆนะฮะ
ก็นะฮะนี่คือแบบแบนๆนะครับแบบแล้วก็แบบกลมๆนะครับเรามาดูกันเลยว่าอันไหนสุกกว่ากันนะครับ ครับ หนึ่งสอง
คุณครับเชฟครับเช
เชฟ
ฟครับ
เชฟอย่าพึ่ง
คุณชาคริตครับ
จะคลิกครับแหม
ล้างมือ
โอ้โหยังเร็วเลยครับ
โอ้โห โอ้กลับได้แล้วครับ
กลับด้านเลยฮะ
โอ้โห
โอ้โหสุกทันตาเห็นนะครับ
เห็นได้ชัดเลยครับ คุณชาคิดครับ
เดี๋ยวมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้สิ เราจะใช้เวลาเท่ากันนะครับ ก็รออีกประมาณสัก1-2 นาทีนะฮะเรามาดูกัน
โอ้ว่ามันสุกแล้ว
มันสุกแล้วครับพี่
มันจะไหม้แล้วเนี่ย
มันพอแล้วครับพอแล้วครับ
มันจะไหม้แล้วครับ
อ๋อขอบคุณนะครับ
คุณชาคริตครับ
ครับผม
จานครับจาน
นี่เอามาแล้วที่มันมีมีดวางอยู่
นะครับ
เราจะมาผ่าดูข้างในกันนะครับว่ามันสุกจริงหรือเปล่าครับ
โอ้โหดำดำทมิฬเลยครับ ฮะ
ตามผมมาครับตามผมมาตามผมมานะครับ
อันนะฮะเรามาดูอันแบนๆก่อนครับ โอ้โห สุก
สุกจนน่ากินแบบเนื้อแดงๆเลยครับสุกครับน่ากินมาก
แต่เรามาดูอันกลมๆนะครับ ดูนะฮะข้
โอ้ข้างในยังเหลวอยู่เลยค
โอ้ข้าง
าง
รับ
ใน
ในยังแย่ๆอยู่เลยนะครับ นะฮะ
เนี่ยฮะยังเป็นการแย่ๆอยู่เลยฮะ
แย่ๆโอ้จับไปยังเย็นอยู่เลยครับ
นี่ครับอันนี้ครับร้อนมากครับ
โอ้โห ร้อนนะฮะ
ร้อนแล้วมึงจะจับทำไมวะ
นะฮะดูนะฮะ มันยังแย่อยู่เลยนะครับดูครับไส้ในฮะ
อธิบายครับอธิบาย
นะครับ
ข้างล่างพื้นที่ผิวเยอะ
ก็จากสรุปนะครับทำให้เรารู้ว่าเมื่อเรา เพิ่มพื้นที่ผิวนะเช่นการสับการทำให้แบนนะฮะการบดนะฮะการขยี้นะครับทำให้เกิดปฏิกิริยาเร็วขึ้นนะครับทำให้ เราเนี่ยฮะอย่างเช่นตัวอย่างนะครับทำให้เราทอดสุกไวขึ้นนะครับก็เป็น อีก ประโยชน์อย่างหนึ่งนะฮะที่ คนทำครัวใช้กันครับขอบคุณครับ